ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2565 ธอส.จะทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาวหน่วยละ 5,000 บาท ระหว่างวันที่ 1-30 ธันวาคม 2564 จะได้รับผลตอบแทนหน้าสลากเมื่อฝากครบกำหนด 2 ปี เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 0.5 ต่อปี จากเดิมร้อยละ 0.4 ต่อปี พร้อมรับโอกาสถูกรางวัลที่ 1 มูลค่ารางวัลละ 1 ล้านบาท รวมถึงรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัว และรางวัลเลขสลับเลขท้าย ได้ลุ้นต่อเนื่องนาน 24 เดือน คิดเป็นโอกาสถูกรางวัลใหญ่ร้อยละ 0.0045 นอกจากนี้ดอกเบี้ยและเงินรางวัลยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอีกด้วย และเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าธอส.ได้มีการขยายกรอบวงเงินสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาวเพิ่มขึ้นอีก 10,000 ล้านบาท รวมเป็น 60,000 ล้านบาทแล้วสำหรับผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ได้ที่สาขาธนาคารทุกแห่งทั่วประเทศ หรือ Mobile Application GHB All สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และ www.ghbank.co.th
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ